สมมติว่าเราไปเจอพระสงฆ์ตามวัดต่างๆอย่างเงี้ยครับที่ปฏิบัติผิดนะครับปฏิบัติไม่ดีปฏิบัติอไม่ตรงตามคําสถาคนเงี้ยเราไม่เคารพไม่ศรัทธาไม่เลื่อมใสถือว่าเราจะเป็นบาปอากุศลต,ต่อตัวเองหรือเปล่าครับมันก็เป็นธรรมดาถ้าพิกผูไม่ประพฤติตามสิกขาบทที่พระเจ้าบัญญัติไว้เนี่ยก็จะไม่เกิดความเลื่อมใสแก่ชนที่ยังไม่เลื่อมใสและไม่เลื่อมใสย,ยิ่งขึ้นแก่คนที่เลื่อมใสแล้ว มันเป็นธรรมดาที่เขาจะไม่เริ่มสายพิกูนั้นเพราะคุณไม่ยังความเริ่มสาให้ให้ปรากฏไม่ประพฤติตามมารายาทและโคจรตัวมารายาทและโคจรเนี่ยถ้าพิกูประพฤติปฏิบัติตามนโย,ายามอาการไม่เริ่มใส่เนี่ยมันไม่มีเลยเพราะว่ามันจะเนี๊ยบมากอะ่ะพิกูถ้าตามปฏิบัติตามเสกัิรมารายาทโคจรที่ผู้เจ้าบัญญัติไว้เป็นพันกว่าข้อเนี่ยนะมันจะงดงามมากนะมันจะมีแต่คนเริ่มใส่ เราก็ไม่ได้ทําอะไรเราก็เดินตามเสกีวัตรมีสายตาทอดลงต่ำมีเสียงน้อยไปในละแวกบ้านนะเดินบินตาบาด้วยาการสํารวมแค่นั้นเองนะยังความเริ่มใสให้ปรากฏในหมู่ชนอย่างนี้และแม้เราเองนะเราเห็นพิกขูเราเนี่ยเดินบินตาบดเรายัางรู้สึกเรื่มใสเลยว่างดงามสงบเรียบร้อยน่าศรัทธานะคนอื่นก็เหมือนกัน ดังนั้นการประพฤติปฏิบัติตามข้อวัดข้อธรรมวินัยที่พระเจ้าบัญญัติสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นเองศิลปฏิโมกเนี่ยพระเจ้าบอกเหตุในการ,รบัญญัติเพื่อเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์การประพฤติปฏิบัติส่วนมารายาทและโคจรพันเก้าร้อยสี่สิบวข้อเนี่ยนะเพื่อความเริ่อมใสแก่ชนที่ยังไม่เริ่อมใสเพื่อให้เกิดความเริ่อมใสยิย่งขึ้นแก่คนที่เริ่อมใสแล้วแต่อริบุคคลก็บกพร่องได้นะ,นะ มีบัญญัติไม่หมดนะ